คุณกำลังขับรถอยู่คนเดียวหรือเปล่า ลองมองกระจกส่องหลังของคุณให้ดี อาจจะมีใครนั่งอยู่ตรงเบาะหลังก็ได้ The Shock.
และตอนนี้เราติดต่อกับสายของก่อนได้เรียบร้อยนะครับ เรื่องของเจ้าของรถหรือเปล่านะครับ ไปฟังจากปากคำของก่อนว่าเรื่องที่เจอเจอมานั้นจะมีความน่ากลัวยังไง สวัสดีครับคุณกรณ์
สวัสดีครับ
นะครับกรณ์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อตอนนี้ผมอยู่แถวห้วยขวางครับผม
แถวห้วยขวางนะ
ครับ
นะครับ เรื่องของเจ้าของรถหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้เป็นคำถามดีเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับผม
นะครับ ที่นครราชสีมา
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับ
ก็คือว่าเริ่มเรื่องเลยนะครับผม
ได้ครับ
ก็คือว่าทุกๆปีใหม่นี้คือบ้านผมจะเหมือนกับว่าพี่น้องจะมาจากหลายๆที่มารวมตัวกันแล้วคือจะมีไปเที่ยวอย่างนี้ทุกปีทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือว่าช่วงนั้นก็คือว่าผมเพิ่งได้รถถอยรถมาใหม่แต่เป็นรถมือสองคันแรกของของชีวิต
อืม
ก็คือว่าถอยมาเป็นรถญี่ปุ่นรุ่นหนึ่ง
ครับ
ครับผมแล้ววันที่ผมไปไปดูรถเนี่ยก็คือมันจะเป็นรถของก็คือเขาเรียกว่าอาผมอาผมเขาจะเป็นว่าคนเปิดเต็นท์รถอยู่
อืม
เขาก็คอยหารถมาให้ดูคันโน้นคันนี้ผมก็สะดุดอยู่คันอื่นๆที่มีที่ดีกว่านี้ก็มีแต่คือผมสะดุดคันเนี้ยมันรู้สึกผมว่ามันแบบเหมือนมันถูกชะตามันใช่ที่เป็นว่าแบบสมมติที่เรียกซื้อของสักอย่างที่เออคันนี้มันใช่มันใช่อย่างเงี้ยที่ต้องการอยากได้นะ
ครับ เคยเป็น อืมเคยเป็นจ้ะ
ก็คือโอเคผมตอบว่าตกลงว่าโอเคผมเอาเอารุ่นนี้แล้วกันก็จัดการเลยผมก็ถามวันที่ไปตรวจสภาพรถผมถามว่ารถคันนี้มีชนมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าประวัติเขายังรู้ไม่ค่อยเยอะแต่คือว่าเท่าที่ฟังมารถในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่ชนมาแล้วทั้งนั้นถ้าเป็นมือสองต้องทำใจ
อืม ครับ
ผมก็โอเคไม่ซีเรียสตรงนี้เพราะผมถือว่าโอเคผมเลือกแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม
พอถึงวันที่ผมจะไปช่วงปีใหม่ก็คือตกลงว่าโอเคไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วกันปีนี้
ครับ
ก็คือขับรถปกติผมก็เอะใจแต่ขับไปพอขับไปเริ่มแต่ออกตัวเลยรถผมจะมีผมมีพี่ผมมีน้าผมแล้วก็ป้าผมอีกคน
อืม
ทั้งหมดสี่คนและแต่ละคนนี่คือผมเป็นคนขับอีกคนแล้วก็อีกสามคนที่เหลือนี่คือตัวจะไม่ใหญ่
ครับ
ไม่ใหญ่เลยแล้วคือรอบป้าผมกับพี่ผมเนี่ยก็คือเขาจะนั่งอยู่ฝั่งซ้ายซ้ายมือนะครับผม
ครับ อืม
ฝั่งขวาเนี่ยจะว่าง
ครับ
ผมก็เอะใจเวลาผมขับไปเนี่ยทำไมเสียงพี่เคยว่าเห็นรถรถเก๋งเวลาหนักๆแล้วล้อมันติดกับบังโคลนนะพี่มันดังฟึดฟึดอยู่เงี้ยตลอดอะพี่
อ่าใช่ใช่ใช่อืม
มันก็ดังฟึดฟึดผมก็อ๋อผมก็อะไรวะรถเพิ่งออกมาไม่กี่วันเป็นปัญหาอะไรวะเนี่ยผมก็คิดอืม
อืม
โอเคก็ไม่ได้เอะใจอะไรช่างคงผมแค่เอารถหนักธรรมดาแล้วกลับมาค่อยตรวจอะไรไม่ว่า
ครับ
ผมขับอย่างนี้มาฟึดฟึดฟึดผมก็จนไปผมไปแวะก่อนก่อนขึ้นเขาใหญ่ผมไปแวะที่ทับลาน
อืม
ทับลานแวะทับลานคือแวะพักรถแป๊บหนึ่งก็คือคุยแวะคุยกันไปเอารถไปทั้งหมดสามคันครับผมบ้านผม พอแวะคุยกันเนี่ยขาขึ้นมาผมก็พูดกับลุงผมไม่ช่วยที่เป็นคนขับอีกคันหนึ่งรถกระบะเขาบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวเอาพี่ผมกับป้าผมไปนั่งรถกระบะได้ไหมพอรถผมรู้สึกว่าจะหนักน่าจะมีปัญหาที่ที่ช่วงล้อเพราะว่ามันมันดังฟึดๆมาตลอดทางเลย
อืม ครับ
ก็โอเคปัญหาก็ตกลงโอเคจัดแจงปุ๊บ โอเคผมก็ขับขึ้นพี่ แจ็คเชื่อไหมว่าที่ผมขับขึ้นไปมีผมกับ น้าผมสองคนน้าผมนั่งหน้านะครับ
อืม ครับ
ขนาดขับขึ้นเขาข้างหลังไม่มีคนเลยนะครับผมขึ้นเขา
อืมอืม
ดังฟึด ฟึดอย่างเงี้ยตลอด
เหมือนยังสีกับบังโคลนอยู่
แต่เชื่อ ใช่ก็คือเหมือนรถมันหนักมากแล้วคืออือตลอดทางผมก็โอ้โหผมก็เครียดไปเลยเครียดแบบกูเขารถเพิ่งออกไม่กี่วันอะไรมีปัญหาแล้วแบบวันเนี้ยผมก็
อืม ครับ อาจจะเป็นตอนนั้นอาจจะคิดว่าเป็นปัญหาจากโช้คโช้คเสียหรือเป่ล่าอืม
ใช ใช่ก็คือรถมือสองผมต้องทำใจเรื่องนี้ผมก็โอเค
ครับ อืม
แล้วผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนขับไปตอนถึงช่วงเขาใหญ่ที
ครั่บ
จะครับผมได้กินบุหรี่
จากในรถ
บุหรี่แรงมากในรถในรถแรงคือผมเป็นคนไม่ดูดบุหรี่นะผมเป็นคนไม่ดูดบุหรี่สองคนแต่กินบุหรี่แรงมาก
อืม ครับ อืม ครับ
ผมก็คิดผมก็ถามนั้นนี่นะผมดูดบุหรี่ตั้งเมื่อไหร่เขาบอกโอ้ยผมไม่ได้ดูดมาตั้งนานเขาเลิกมาตั้งนานแล้วโอเคเขาเป็นมะเร็งครับผม
อืม ครับ
เขาก็เลิกมาตั้งนานแล้วผมว่า ผมก็ดูกระจกกระจกผมก็ปิดโอเคก็ไม่ได้เอะใจอะไรเหมือนกันก็ยังก็ยังเฉยอยู่ยังนิ่งอยู่
อืม
จนเรื่องไปถึงเขาใหญ่ผมก็โอเคจอดรถพารถไม่ขับแล้วเอาจอดไว้อย่างนี้เอารถคนอื่นไปซื้อของซื้อของรถคนอื่นไปดีกว่า
ครับ
ผมก็จอดไป ช่วงตกกลางคืนคืนแรกก็คือผมไปมันจะเป็นจะเป็นแบบว่ามีทหารคอยดูคอยดูแลลานจอดรถพวกเนี้ยครับผม
อืม
ก็คือผมก็ให้ตังค์ว่าพี่ช่วยดูแลรถผมดีหน่อยแล้วผมก็กลัวหายรถคันแรกก็เคยเป็นธรรมดา
ครับ อือฮึ
แล้ว ผมก็นั่งดื่มอ่าดื่มฉลองฉลองแล้วตามปกตินะครับผมในเครือญาติด้วยกันก็ดื่มปกติ
ครับ
ช่วงประมาณตีหนึ่งสี่ห้าพี่แจ็ค
อืม
อ่าพี่ทหารคนคนที่ดูรถผมอ่ะ เขาก็เดินมาหาผมเขาบอกว่าพี่พี่มาดูรถพี่หน่อยทำไมรถพี่เนี่ยมีคนไทยไปนั่งรถบีบแตรพี่ตลอดเวลาเลย
โอ้
ว่าเฮ้ย ผมว่าใครไปนั่งบ้าตีหนึ่งตีสองใครจะไปนั่งนะจริงๆพี่เนี่ยเขามาฟ้องผมได้ไม่มีใครได้หลับได้นอนเลย
ครับ อ่า
เอาผมก็เดินไปผมก็เดินไปกับพี่เขาพี่ทหารก็เดินไปดู สิ่งที่ผมเห็นในรถตอนนั้นก็คือเป็นเป็นเป็นไฟไฟเลี้ยวผมเปิดข้างหนึ่งแต่กุญแจอยู่ที่ผมแล้วพี่กุญแจไม่ได้ไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ
อ่า อ่าอ่า
ไฟเลี้ยวเปิดอยู่ข้างผมก็เอะใจผมก็เฮ้ย ผมว่าตอนนั้นก็เริ่มฉุกคิดเอออะไรวะเป็นอะไรวะตั้งแต่เอะใจนั้นเหมือนรถมันหนักๆอ่ะผมก็สะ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 กิดใจเองนิดนึงละ
อืม
แต่ยังไม่ได้อะไรมากมาย
ครับ
ผมก็โอเคไปเช็คดูปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็โอเคปิดเปิดผมก็ โอเคขอบคุณครับผมก็มานั่งดื่มโอเคคืนแรกก็ผ่านไป
อืม
พอเข้าวันที่สองมันไปไหว้พระบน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 ระหว่างช่วงเข้าทับลานเนี่ยมันจะมีวัดอยู่วัดนึงเป็นวัดเก่าๆ
ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้สะดุดตาเลยจังหวะเจอผมโอเคปีใหม่ทำบุญก็เลยบอกพวกลุงลุงป้าป้าโอเคไหว้วัดสักแป๊บนึงนะไหว้หลวงพ่อสักแป๊บนึงอะไรโอเค
อืม ครับ
พอเลี้ยวเข้าไปทางนั้นแหละพี่ใช่ไหมว่าหมาหมาทั้งทั้งวัดอะพี่
อืม
วิ่งมาลุมรถผมหมดเลยแล้วเห่าไล่รถผมอย่างเดียวเลยนะ
อืม
ผมก็งงอ่ะเอาละไก่เกยพี่ไก่ไปทางวัดอะเดินมาลุมรถผมหมดเลยอะพี่
ครับครับ
ไก่มาแล้วเดินมาโอ้โหแบบ โอ้โหแล้วคุยอยู่แล้วผมขนลุกเลยเนี่ยนี่บอกอะไรเนี่ยแล้วผมก็เอาแล้วเริ่มเอะใจ พอเดินเข้าวัดเท่านั้นแหละครับหลวงพ่อน่าจะเป็นเจ้าอาวาสนะครับผมก็นั่งอยู่อยู่ในโบสถ์เขาทักผมมาบอกว่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไม่เรียกเพื่อนอีกคนเข้ามาละโอ้โหแล้วนั่นแหละครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ อืมอืม
ผมก็ดุดเลยผมถามผมก็ถามน้าผมน้าผมก็ชื่อน้าก้อยผมน้าก้อย เรามากันกี่คนผมถามมากันกี่คนเขาบอกนี่จ้างมาแค่สองคนนะเห็นบอกรถมีปัญหา
อืม ครับ
ผมก็ ผมถามหลวงพ่ออามผมเล่นหรือเปล่าบอกโอ้ยโยมหลวงพ่อเป็นพระจะมาโกหกจะมาโกหกโยมเพื่ออะไรผมก็ เอาละเริ่มใจไม่ดีผมก็ โอเคไม่เป็นไรจุดธูปไหว้พระผมก็พูดผมก็พูดเสียงเสียงโอเคผมขอโทษทำอะไรเลยผมก็
ครับ
โอเคผมขับรถไปนี่ก็เริ่มกลัวแล้วว่าผมเริ่มกลัวแล้วเริ่มฉุกคิด
อืม
พอตกกลางคืนก็โอเคก็สังสรรค์กันเหมือนเดิมแต่คือพอตกกลางคืนเนี่ยผมย้ายจากตอนแรกไปกางเต็นท์ก็คือย้ายไปนอนบ้านบนเขาคือจะมีบ้านเช่าคืนหกร้อย
ครับ
แล้วก็จะมาจอดอยู่ข้างๆบ้านจอดเรียงกันสามครั้ง แต่คืนนั้น ผมง่วงผมหลับไปก่อนตอนทุ่มประมาณทุ่มเศษก็หลับไปก่อน
อืม
แล้วพวกพี่ผมบ้านผมก็นั่งกินอยู่ผมตื่นมาทีประมาณเที่ยงคืนครึ่ง พวกป้าผมลุงผมก็นั่งกินอยู่ผมก็โอเคตื่นละอากาศก็หนาวมากผมก็ ชงกาแฟกินกันหน่อยดีกว่าโอเคอากาศหนาวๆนั่งคุยผมก็ไปชงกาแฟแล้วป้าผมลุงผมเขาก็ไม่ไหวแล้วเขาดื่มดื่มกันก็โอเคเมาเรื่องปกติ
ครับ อืมอืม
ก็บอกโอเคเดี๋ยวเคลียร์ด้วยนะเก็บตรงเก็บเตาให้เรียบร้อยผมก็กะเออเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรนั่งนั่งไปเรื่อยๆยันเช้าผมผมไม่ง่วงอากาศก็หนาว ผมจิต พอผมเทผมผมก็ต้มน้ำร้อนใช้เตาแล้วจังหวะคือทางเตาเนี่ยสายตาผมต้องมองไปที่รถผมก็คือมันตรงกันกับรถผมใช่
อืม ครับ
ก็คือสิ่งที่ผมเห็นพี่แจ๊คคือเป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดสีขาว
อืม
แล้วก็มือข้างหนึ่งถือบุหรี่ใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
ครับ
นั่งอยู่บนหลังคารถผมแล้วห้อยขาลงมาทางด้านหลัง
อืม เออเออ
ตอนแรกผมก็เอะใจผมก็ยังก้มหน้าลงมองแล้วก้มหน้าลงเสร็จปุ๊บ ผมบอกว่าขอดูอีกที
ครับ
ยังเหมือนเดิมยังคงนั่งและแกว่งขาและโยกรถผมมาขย่มรถผมอยู่งั้นนะพี่โอ้โหพูดแล้วผมขนลุก
อืม เออ
ขย่มผมว่า เอาวะ ไม่พูดให้ใครดีฟังดีกว่าผมก็เข็นเตาอะไรเข้าเสร็จผมก็ปิดประตู
ครับ อืม
เข้ามานอนผมก็นอนคิด ที่รถผมเป็นอะไรเนี่ยผมออกมาไม่กี่วันนี่เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรผมก็คิดเลยตลอดทางนี่คือที่มันดังฟืดๆนี่ไม่ใช่เพราะรถผมเสียใช่ไหมเพราะว่านี่ใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ผมคิด พี่ผมก็ลุกมาหาผมเขาสะกิดผมเป็นอะไรทำไมเข้ามานอนเร็วผมก็บอกว่า
อืม
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
ครับ
เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเขาเล่าให้ผมฟังอ่ะผมก็นอน โอเคหลับไปตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้าพอดี ผมก็เดินมาดูที่รถผมก็คือว่ารถคนอื่นเนี่ยถ้าไปจอดจอดเนี่ยคือลมมันแรงแล้วฝุ่นมันจะจับรถใช่ไหมรถจะสกปรก
ครับ
ถ้ามีคนถ้าเป็นคนเราไปนั่งเนี่ยจะต้องมีรอยแบบว่ารอยนั่งแบบรอยเช็ดออกอ่ะ แต่นี่คือรถผมก็ยังเปิดเปิดฝุ่นเหมือนเดิมไม่มีรอยเลยหายไปเลย
อืม ครับ
ผมก็มาพูดตอนเช้าบอกเนี่ยแล้วก้อยมาคืนบอกไม่ต้องเล่าหรอก ที่เขาเก็บกันอ่ะไม่ใช่ว่าเขาเมากันหรอกนะ
อืม
เห็นกันทุกคนแต่ไม่มีใครกล้าทักโอ้โห
หืม เหรอ เออเออเออ
ผมแบบผมก็ถามเห็นกันจริงๆอ๋อจริงๆใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนใช่ไหมข้างนึงถือบุหรี่โอ้ใช่
ครับครับ โอ้แล้วตรงกันเออ
โอ้โหผมนี่แบบหยุดเลยผมถามว่า
อุตส่าห์ไม่เล่าให้ใครฟัง
ใช่ครับไม่พูดไม่ผมไม่เอ่ยเลย
แต่คนอื่นดันมาเห็นเออ
ใช่ครับเขาบอกเนี่ยเขาบอก
ครับ อืม
ที่เก็บไปไม่ใช่เพราะอะไรนะก็เพราะนี่สาเหตุนี้แหละถึงเก็บกันโอ้โหผมแบบ
ครับครับ
ใช่ไหมว่าตอนขากลับผมไม่ขับรถผมกลับเองเลยนะผมให้น้าผมขับกลับ
อืม ครับ
แล้วผมขอนั่งโอ้โหนั่งตลอดทางพี่แจ็คเหมือนว่าเหมือนเขาทิ้งทางให้ผมรู้อะ
อืม ครับ
แจ็คเคยนั่งแบบว่าพอนั่งเสร็จก็มีแบบ อ่ากลิ่นบุหรี่ก็มีกลิ่นแบบว่า
อ่า ฮะ
กลิ่นหนังสือพิมพ์เออโหเยอะที่แจ็คระหว่างช่วงกลับนี่คือเหมือนเขาแสดงให้รู้ว่าเขายังอยู่ในเนี้ย
อืม อืม
พอกลับมาถึงกรุงเทพพี่แจ๊คครับโอเคผมก็จอดรถเข้าใต้ตึกเหมือนเดิมผมก็ขึ้นมาผมลืมคือผมไม่รู้ตอนตอนนั้นผมลืมโทรศัพท์ไปในรถแต่ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมอยู่ไหนผมนึกว่าหาย
ครับ อ๋อ ครับ
ผมเลยโทรเข้าเครื่องตัวเองผมก็โทร
อืม
ผมก็ขึ้นมาโทรผมก็โทรเข้าเบอร์ตัวเองเสร็จปุ๊บ โทรเข้าสายแรกไม่มีคนรับ
อืม
พอสายที่สองพี่แจ๊คครับมีคนรับ
อืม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 
โทรศัพท์ในรถผมนะ
อืม
มีคนรับปุ๊บผมก็ฮัลโหลเก็บโทรศัพท์ผมได้หรือเปล่าครับตอนนั้นผมรู้อยู่ในรถนะครับผม
อืมอืม
เขาก็ เสียงแบบงานฮัลโหลครับอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊คเป็นอย่างนี้ผมว่าฮัลโหลได้ยินไหมครับเนี่ยพอดีผมทำโทรศัพท์หายไม่ทราบว่าเจอที่ไหนหรือเปล่า
อืม อืม
เขาก็วางแล้วก็เงียบ
พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับแล้วก็เงียบ
เออเออ
ผมก็วางสายผมก็เอาแล้วผมคิดว่าไม่ได้โทรศัพท์คืนแน่เลยผมก็โทรกระหน่ำโทรเกือบยี่สิบสายพี่แจ๊คก็ไม่มีคนรับ
ครับ
ผมก็โอเคตัดใจไว้ทำให้โทรศัพท์ผมหายช่างมันตอนเช้าผมก็ลงไปเช็ดรถไปขัดรถปกติตื่นเช้ามาไปเช็ดปกติ ผมเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่ผมเห็นคือโทรศัพท์ผมวางอยู่บนเบาะรถพี่แจ๊ค
อืม โอ้ยขนลุกเออ
และใครครับที่รับโทรศัพท์ผมตอนกลางคืน
เออ แล้วใครรับเออเออเออ
โอ้โหพี่แจ๊คครับ
เออ
พูดแล้วขนลุกผมโอ้โห
ครับ
ไม่เคยลืมเสียงที่อยู่ในหูผมนี่คือแบบสุดๆคือผมไอ้ตอนแรกผมมานั่งคิดโทรศัพท์ใครรับผมลืมไปข้างนอกแต่คือตอนเช้าเปิดไปคืออยู่ในเบาะ
โอ้ ครับ อืม
อยู่ในเบาะรถผมเองนี่คือแบบโอ้โหผมนี่คือชัดชัดแล้ว
ครับ
ผมเลยโทรหาน้าผมที่เป็นเจ้าของเต็นท์รถ
อืม ฮะ
ผมถามว่ารถคันนี้เอามาให้ผมเนี่ยถามจริงๆรู้ไหมว่าคืออะไร
ครับ
เขาบอกว่ารู้ รู้ว่าคันนี้เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยเป็นวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เป็นเที่ยวชอบกินชอบดื่มอย่างเงี้ยเที่ยวแล้วขับรถชนมาชนทั้งคันครับผม
อืม
แล้วคือเขาไปทำมาแล้วเขาปล่อยก็คือเจ้าของเนี่ยเสีย
ครับ
ก็คือไม่มีใครส่งต่อเขาก็ปล่อยยึดปล่อยยึดแล้วนะผมก็ไปเอามาซ่อมมาแล้วเขาบอกว่าที่เขาไม่บอกผมเพราะว่าเห็นสภาพมันยังใหม่อยู่เขาเลยบอกว่าเออเสียดายเขาเลยให้ผมมา
อืม อืม
โอ้ผมแบบ
โอ้โห
ปัจจุบันนี้ก็คือผมก็ให้น้าผมผมเปลี่ยนเลยไม่เอาเลยจริงๆผมจะ
เอาไปคืนเต็นท์เลย
ใช่ครับคืนผมคืนน้าผมไปเลยผมไม่เอาแล้ว
อ่าอ่า
ผมแบบโอ้โห ไอไปเจอนี่ผมไม่เท่าไหร่นะแต่ผมกลัวที่สุดก็คือรับโทรศัพท์ไปพี่แจ๊คโอ้โห
ครับเอออันนี้น่ากลัวเออ
ใครรับโทรศัพท์ผมเป็นอะไรที่แบบ โอ้สุดๆครับผม
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยสู้ให้โทรศัพท์มันหายไปเลยดีกว่า
ใช่ดีกว่าผมต้องมารับแล้วคือตอนเช้าผมไปเห็นแล้วคือแบบ
ถูกต้องเออ
ผมคือสิ่งแรกที่ผมเปิดประตูปุ๊บ ผมอึ้งอ่ะพี่แจ๊คคืออึ้งผมคิดคิดทบทวนเมื่อคืนเลยเมื่อคืนใครรับโทรศัพท์ผม
ครับ อืมอืมอืม
เขาคือใคร
ครับ
เจ้าของรถเขาหรือเปล่านี่แหละครับผม
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะฮะหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยรถเนี่ยได้ถูกนำไปคืนที่เต็นท์
นำไปคืนแล้วยังจอดขายอยู่ด้วยครับ
อ๋อยังจอดขายอยู่เหรอ
ยังจอดขายอยู่ครับ
เอาแล้วนะครับ
ผมบอกได้เลยครับว่ายังจอดขายอยู่
เออเป็นรถญี่ปุ่น
รถญี่ปุ่นสีแดง
รถเก๋ง สีแดง
ใช่ครับ
นะครับเอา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 เป็นเท่านี้พอ นะครับก็อันนี้อยู่ที่บุญและกรรมของแต่ละคน
ครับผม
นะครับบางคนซื้อไปอาจจะถูกโฉลกก็ได้ไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแต่ตัวเราอาจจะไม่ถูกโฉลก
แต่ตัวผมเองกลับรู้สึกถูกโฉลกแต่สิ่งที่ผมเจอเหมือนจะไม่ถูกโฉลกกับผมเลย
เออใช่ใช่ใช่คือบางคนเนี่ยอาจจะถูกโฉลกทั้งตัวรถอาจจะถูกโฉลกที่สิ่งที่แถมมาในรถ
ครับผม ครับ
นะฮะบางคนอาจจะทำอ่าที่เรียกว่าทำบุญมาร่วมกันหรือก็อาจจะช่วยกันทำมาหากินอย่างเงี้ยได้
ใช่ครับผม
นะฮะแต่ตัวเรานี่คือบางคนรับไม่ไหวไง
โอ้โหผมไม่
ไปเจออย่างนั้นคือไม่เอาดีกว่า
น้ำตาผมไหลพี่แจ๊คพอเห็นผม้เจอแล้วน้ำตาผมไหลเลยแบบโอ้โห
โอ โอ้ ครับผม
สุดๆเลยครับ
ฮะก็ไม่ต้องบอกแล้วกันว่าเต็นท์อยู่แถวไหน
ครับผมเรื่องก็ ใช่ครับครับ
นะครับเอาเป็นเท่านี้ให้เป็นปริศนาต่อไป
ครับ
นะครับขอให้คนที่ซื้อไปคืออย่างนี้อวยพรว่าขอให้เขาถูกโฉลกกับรถแล้วก็ของแถมที่ติดมาในรถแล้วกัน
ใช่ครับ ก็บางหลังจากที่ผมคืนไปผมก็พูดกับกับอาผมว่าทำไมทำไมไม่ไม่เอาไปทำอะไรสักอย่างให้มันดีกว่านี้เขาพูดบอกว่า
อืม ครับ อืม
ก่อนที่จะมาถึงเต็นท์เขาเนี่ยผ่านไม่รู้กี่เต็นท์ไปกี่เต็นท์แล้ว
ครับ
ผ่านมาไม่รู้ต่อเท่าไหร่มีตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่มีใครทนไหวเขาคือบอกว่าเขาเห็นว่ามันใหม่ก็คือมันก็โอเคมันเป็นรถทันสมัยก็เลยโอเคน่าจะได้ราคา
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ครับผม
เออเดี๋ยวฝากคนแถวนี้ว่าใครอยากซื้อรถครับลองไปเอาไหมยังวางขายอยู่เลย
อยากมีเพื่อนร่วมทางครับ
ยัง ยังจอดขายอยู่ในเต็นท์มีของแถมด้วย นะครับเอาละครับก่อน
ครับผมครับ
นะครับวันนี้มาปิดท้ายได้เออตื่นเต้นน่ากลัวดีเหมือนกัน
ครับผม
นะครับยังไงขอบคุณก่อนนะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ